เสียงจักจั่นเรไรระงมก้องกังวานไปทั่วผืนป่าในยามค่ำคืน แสงจันทร์ส่องลอดผ่านเรือนยอดไม้ลงมาเป็นเงาทะมึนน่าขนลุก ความเงียบสงัดถูกทำลายด้วยเสียงเหยียบย่ำกิ่งไม้แห้งเบาๆ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงกระซิบกระซาบที่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ในพงหญ้ารกชัน ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง นอนแน่นนิ่ง เลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาจากบาดแผลฉกรรจ์บนร่างกาย ดวงตาเบิกโพลงค้างเติ้ง มองไปยังท้องฟ้ามืดมิดราวกับกำลังจ้องมองความตายที่มาเยือน ร่องรอยของการต่อสู้ปรากฏอยู่รอบกาย บ่งบอกถึงการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของผู้เคราะห์ร้าย รุ่งเช้า แสงแรกของวันสาดส่องลงมายังผืนป่า นักเดินป่ากลุ่มหนึ่งต้องตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏตรงหน้า พวกเขารีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ข่าวการพบศพหญิงสาวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึงและความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในละแวกนั้น ผู้เสียชีวิตคือพิชชา นักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยชื่อดัง เธอเป็นที่รักของเพื่อนฝูงและอาจารย์ เป็นความหวังของครอบครัว การจากไปอย่างกระทันหันและโหดร้ายของเธอสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับทุกคนที่รู้จักเธอ ในห้องพักอันเงียบสงบของหอพักนักศึกษา ภัททะเพื่อนสนิทของพิชชานั่งหมอมองรูปถ่ายของเพื่อนรัก น้ำตาคลอเบ้าคืนนั้น ผัด นอนไม่หลับ ภาพของพิชชาในสภาพที่ไร้วิญญาณยังคงปิดตาเขาอยู่ ความเศร้าและความโกรธทำให้เขาพลิกตัวไปมาบนเตียงอย่างกระสับกระส่าย ในที่สุดความเหนื่อยล้าก็ทำให้เขาพลอยหลับไป ในห้วงแห่งความฝัน ผัดรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินอยู่ในป่าลึกที่มืดมิดและเงียบสงัด ไอเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้ามาสัมผัสผิวกาย เขารู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งที่กำลังจับจ้องมาที่เขาจากเงามืด เมื่อมองไปตามความรู้สึกนั้น ผัดก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า ร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ไม่ไกล รูปร่างหน้าตาคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ เธอมีใบหน้าเศร้าสอย ดวงตาเบิกกว้าง ราวกับกำลังหวาดกลัวบางสิ่ง ผัดจำได้ทันทีว่าเธอคือพิชชา เพื่อนรักของเขา ผัด เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังขึ้นในโสตประสาทของผัด ราวกับเสียงนั้นมาจากที่ไกลแสนไกล ช่วยฉันด้วยหาความจริง พวกเขาทำร้ายฉัน ผัดพยายามจะเอ่ยปากถาม แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ร่างของพิชชาค่อยๆเลือนหายไปในความมืดมิด พร้อมกับความรู้สึกเย็นเยียบที่ยังคงติดตรึงอยู่ เมื่อผัดตื่นขึ้นในตอนเช้า เขายังคงรู้สึกถึงความฝันอันแปลกประหลาดนั้นอย่างชัดเจน ความรู้สึกเหมือนจริงของสัมผัสและเสียงกระซิบทำให้เขาเชื่อว่านั่นไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดา แต่เป็นการสื่อสารจากวิญญาณของพิชชา ด้วยความสงสัยและความต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อน ผัดตัดสินใจที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาได้เห็นและได้ยิน เขาเริ่มออกตามหาเบาะแสต่างๆ เกี่ยวกับการตายของพิชชา โดยเริ่มต้นจากการสอบถามเพื่อนสนิทและคนใกล้ชิดของเธอ การสืบสวนของผัดไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นนัก เมื่อเขาพยายามเข้าถึงข้อมูลในคดีของพิชชา เขาก็ได้รับการปฏิเสธจากเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบคดีนั้น สารวัตรเดชา นายตำรวจยศสูง ใบหน้าเคร่งครึม ดวงตาคมกริบ มักจะแสดงท่าทีไม่พอใจ เมื่อผัดพยายามซักถามเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดี เขาให้เหตุผลว่าคดีนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวน และไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณผัดครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณ แต่การสืบสวนเป็นหน้าที่ของตำรวจ เรากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อหาตัวคนร้าย สารวัตรเดชากล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แววตากลับแข็งกระด้าง ผัดสัมผัสได้ถึงความไม่เป็นมิตรจากสารวัตรเดชา เขารู้สึกว่าสารวัตรกำลังปกปิดบางสิ่งบางอย่าง และพยายามกีดกันไม่ให้เขาเข้าใกล้ความจริง แต่ผมเชื่อว่าพิชชาถูกฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุ ผมอยากจะช่วย ผัดพยายามอธิบาย เรามีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าอาจเป็นอุบัติเหตุ คุณควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา สารวัตรเดชาตัดบทอย่างเย็นชา ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้ผัดยืนมองตาม ด้วยความสงสัยและความไม่พอใจ ผัดไม่ย่อท้อ เขารู้สึกว่าสารวัตรเดชากำลังขัดขวางการทำงานของเขาอย่างจงใจ และอาจมีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างกับคดีนี้ก็เป็นได้ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทบางคน ที่พอจะเข้าถึงข้อมูลได้บ้าง ผัดเริ่มสืบสวนในทางลับ ในคืนต่อมา วิญญาณของพิชชาก็ปรากฏตัวในความฝันของภัทรอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้อยู่ในป่ามืดมิด แต่เป็นสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เป็นห้องพักแคบๆ ที่มีแสงสลัวลอดผ่านผ้าม่าน ที่นี่ห้องของเขา เสียงกระซิบของพิชชาแผ่วเบา พร้อมกับชี้ไปยังโต๊ะตัวหนึ่งที่มีสิ่งของวางอยู่ ภัทรพยายามมองให้ชัดเจน แต่ภาพในฝันก็เริ่มเลื่อนรางไป เมื่อตื่นขึ้น ภัทรพยายามตีความความฝันนั้น ห้องของเขาใครคือเขา เขาครุ่นคิดอย่างหนัก พยายามเชื่อมโยงความฝันกับข้อมูลที่เขามี ภัทรตัดสินใจที่จะลองไปสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนชายคนสนิทของพิชชา เขาได้รู้ว่าพิชชามีเพื่อนชายคนหนึ่งชื่อธนัทซึ่งเป็นรุ่นพี่ในคณะ และทั้งสองมีความสนิทสนมกันมาก แต่พักหลังมานี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ราบรื่นนัก ภัทรพยายามติดต่อธนัทแต่ไม่สามารถติดต่อได้ เพื่อนเพื่อนบอกว่าธนัทหายตัวไปหลังจากพิชชาเสียชีวิต ทำให้ภัทรเริ่มสงสัยในตัวธนัทมากขึ้น ในระหว่างที่ภัทรกำลังสืบสวนอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับพิมพ์ หญิงสาวสวยและมีเสน่ห์ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพิชชา พิมพ์แสดงความเสียใจกับการจากไปของพิชชา และให้ความร่วมมือกับภัทรในการให้ข้อมูลต่างๆ พิชชาเป็นคนดีมากค่ะ พวกเราสนิทกันมาก ฉันเสียใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น พิมพ์กล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย ดวงตาของเธอดูแดงก่ำราวกับเพิ่งผ่านการร้องไห้มา ภัทรสังเกตเห็นว่าพิมพ์ดูเศร้าเสียใจจริงๆ แต่ลึกๆแล้ว เขากลับรู้สึกถึงความไม่จริงใจบางอย่างในแววตาของเธอ ราวกับเธอกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ เมื่อภัทรเล่าเรื่องความฝันที่มีพิชชามาบอกเบาะแส พิมพ์ก็แสดงท่าทีประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ความแสดงความเห็นอะไรมากนัก ในเวลาต่อมา ภัทรได้รู้จากเพื่อนคนอื่นๆ ว่าพิมพ์มีความสัมพันธ์ลับๆกับสารวัตรเดชา ข่าวลือเรื่องนี้แพร่สะพัดในกลุ่มเพื่อนของพิชชามาสักพักแล้วทำให้ภัทรเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งสามคน เมื่อภัทรอยู่ใกล้กับพิมพ์ เขามักจะรู้สึกถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามา และในบางครั้ง เขาก็เหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาของพิชชา ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด คืนหนึ่งขณะที่ภัทรและพิมพ์กำลังพูดคุยกันอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง จู่ๆแก้วกาแฟในมือของภัทรก็สั่นอย่างรุนแรง จนน้ำหกเลอะมือ เขาเงยหน้ามองพิมพ์ แต่เธอกลับทำท่าทีไม่รู้ไม่เห็น คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ภัทรดูไม่ค่อยดีเลย พิมพ์ถามด้วยความเป็นห่วง แต่แววตาของเธอกลับดูแปลกๆ ผมไม่แน่ใจครับ รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ภัทรพยายามอธิบายความรู้สึกประหลาดที่เกิดขึ้น คุณคงคิดมากไปเองค่ะ เรื่องของพิชชาทำให้ทุกคนเสียใจ พิมพ์กล่าวปลอบใจ แต่ภัทรไม่เชื่อ เขามั่นใจว่าความรู้สึกประหลาดที่เกิดขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับวิญญาณของพิชชา และอาจเป็นคำเตือนบางอย่างเกี่ยวกับพิมพ์ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนอีกคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการเดินป่า ภัทรตัดสินใจที่จะกลับไปยังสถานที่พบศพพิชชาอีกครั้ง เขาหวังว่าจะพบเบาะแสเพิ่มเติมที่ตำรวจอาจมองข้ามไป เมื่อไปถึงป่าลึกภัทรและเพื่อนค่อยๆ เดินสำรวจบริเวณโดยรอบ พวกเขาพบร่องรอยของการต่อสู้และเศษผ้าชิ้นเล็กๆ ที่ติดอยู่กับกิ่งไม้ นี่มัน เพื่อนของภัทรหยิบเศษผ้านั้นขึ้นมาดู มันเป็นผ้าพันคอเนื้อดี สีเข้ม มีลายปักเล็กๆ ที่มุมผ้า ภัทรจำได้ทันที ผ้าพันคอผืนนี้เป็นของพิมพ์ เขาเคยเห็นพิมพ์ใส่ผ้าพันคอผืนนี้อยู่บ่อยครั้ง ทำไมผ้าพันคอของพิมพ์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ภัทรพึมพำด้วยความสงสัย ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจบริเวณโดยรอบอย่างละเอียด ภัทรก็สังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆ รอยหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ใบไม้แห้ง รอยเท้านั้นไม่ใช่ของพิชชา และไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ รอยเท้านี้ ภัทรชี้ให้เพื่อนดู มันเล็กกว่ารอยเท้าของผู้ชายทั่วไป เบาะแสใหม่นี้ทำให้ทัดเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้บางส่วน ผ้าพันคอของพิมพ์ รอยเท้าปริศนา และท่าทีที่น่าสงสัยของพิมพ์ทำให้เขามั่นใจว่าพิมพ์ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพิชชาอย่างแน่นอน ผัดตัดสินใจที่จะจับตาดูพิมพ์อย่างใกล้ชิด เขาพยายามสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพิมพ์กับพิชชา และพบว่าทั้งสองเคยมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเรื่องผลประโยชน์บางอย่าง พิชชาบังเอิญไปรู้เห็นความลับบางอย่างของพิมพ์ และขู่ว่าจะเปิดเผย คืนหนึ่ง พัดแอบสะกดรอยตามพิมพ์ไปยังคอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่ง เขาเห็นพิมพ์เข้าไปในห้องพักห้องหนึ่ง และหลังจากนั้นไม่นาน สารวัตรเดชาก็ตามเข้าไป ผัดแอบฟังอยู่หน้าห้อง ได้ยินเสียงทั้งสองคนพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด เธอรู้เรื่องของเราแล้วนะ เดชา ถ้าเธอแฉทุกอย่าง เสียงของพิมพ์สั่นเครือด้วยความกังวล ฉันจัดการทุกอย่างแล้ว พิมพ์ไม่ต้องห่วง เสียงของสารวัตรเดชาตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ไม่มีใครรู้เรื่องของเราหรอก แต่ฉันกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวทั้งนั้น ที่รัก ทุกอย่างจะเรียบร้อย บทสนทนาที่ภัทราได้ยินทำให้เขาตกใจจนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง สารวัตรเดชาและพิมพ์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกินกว่าที่เขาคาดคิด และดูเหมือนว่าพวกเขากำลังปกปิดความลับบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการตายของพิชชา ด้วยข้อมูลและเบาะแสที่รวบรวมมาได้ ภัทรตัดสินใจที่จะนำเรื่องทั้งหมดไปแจ้งให้กับตำรวจหน่วยอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับสารวัตรเดชา เขาเล่าทุกอย่างที่เขาได้พบเจอ ทั้งความฝันที่พิชชามาให้เบาะแส ผ้าพันคอของพิมพ์ รอยเท้าปริศนา และบทสนทนาลับที่เขาได้ยิน ทีแรกเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ค่อยพวกเขาตัดสินใจที่จะทำการสืบสวนเพิ่มเติม โดยเริ่มจากการเรียนพิมพ์ และสารวัตรเดชามาสอบปากคำ เมื่อถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนอย่างหนัก พิมพ์เริ่มมีท่าทีลุกลี้ลุกลนและให้การวกวน ในที่สุด เธอก็ยอมเปิดปากสารภาพความจริง เธอเล่าว่าเธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสารวัตรเดชา และทั้งสองวางแผนที่จะกำจัดพิชชา เนื่องจากพิชชารู้ความลับเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขานั่นเอง พิมพ์สารภาพว่าในคืนเกิดเหตุ เธอเป็นคนนัดพิชชามาที่ป่าลึก โดยอ้างว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย เมื่อพิชชามาถึง ทั้งสองก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงด้วยความโกรธแค้น พิมพ์จึงลงมือทำร้ายพิชชาจนเสียชีวิต โดยมีสารวัตรหลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผย และผู้กระทำผิดถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ภัทรรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ความยุติธรรมได้ถูกนำมาสู่พิชชาแล้ว แม้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยอันตราย และความลี้ลับเหนือธรรมชาติ แต่เขาก็ไม่เสียใจที่ตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนรัก ในคืนหนึ่ง ขณะที่ภัทรกำลังนั่งคิดถึงพิชชาอยู่ในห้องพัก เขาก็รู้สึกถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาอีกครั้ง ร่างของพิชชาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสงบและความขอบคุณ เธอส่งยิ้มให้กับภัทรเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆเลื่อนหายไปในความมืดมิด ภัทรรู้ว่าวิญญาณของพิชชาได้สงบสุขแล้ว เขาเองก็รู้สึกถึงความสงบในจิตใจเช่นกัน คดีฆาตกรรมหมกป่าถูกปิดลง พร้อมกับการเปิดโปงความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้เครื่องแบบตำรวจ และความลับดำมืดของหญิงสาว ผู้มีเสน่ห์ ภัทรได้เรียนรู้ว่าความยุติธรรมอาจมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง และบางครั้งความช่วยเหลือจากโลกที่มองไม่เห็นก็อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาที่ซับซ้อนที่สุด ภัทรตัดสินใจที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกฎหมายต่อไป เขาหวังว่าในอนาคต เขาจะสามารถเป็นทนายความที่ดี และช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของความไม่ยุติธรรม เหมือนกับที่เขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากวิญญาณของเพื่อนรัก
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป